โครงการสนามกีฬาภาคตะวันออกเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตอนนี้ผ่านมา สิบหก ปีแล้วก็ยังไม่แล้วเสร็จ จนล่าสุดทางปปช.ได้เข้าไปร่วมตรวจสอบ และร่วมควบคุมงาน ปัญหาก่อนหน้านี้เกิดจากอะไร ติดตามจากรายงานนี้ครับ
นี่คือภาพล่าสุดของสนามกีฬาภาคตะวันออกเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ที่เริ่มกลับมาเดินหน้าโครงการอีกครั้ง หลังจากได้ผู้รับจ้างรายใหม่คือบริษัทกรีนทัมจำกัด เข้ามารับผิดชอบโครงการเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีระยะเวลาก่อสร้างตามสัญญา แปดร้อยยี่สิบ วัน มูลค่าโครงการรวมกว่า สามร้อยสามสิบ ล้านบาท สนามฟุตบอลความจุ สองหมื่น ที่นั่งแห่งนี้ เป็นโครงการของเมืองพัทยาที่เริ่มสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ใช้งบประมาณรวม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท แบ่งงานเป็น สาม ระยะ โดยผู้รับเหมาเอกชน สอง ราย และกรมทหารช่างกองทัพบก ระยะที่หนึ่ง ดำเนินการโดยบริษัทเอกชน เป็นส่วนโครงสร้างอัฒจันทร์ฝั่ง ห้าพัน ที่นั่ง งานปรับพื้นโครงการ และงานพื้นสนามฟุตบอล ต่อมาระยะที่สอง มีอุปสรรค พบหินขนาดใหญ่ใต้พื้นดิน เมืองพัทยาจึงขอรับการสนับสนุนจากกรมทหารช่างที่หนึ่ง กองทัพบกเข้ามาดำเนินการก่อสร้าง เช่นงานอัฒจันทร์ ระบบไฟฟ้าและประปา และระยะที่สาม ดำเนินการโดยบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ใช้งบก่อสร้าง สามร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท เช่นระบบน้ำ ถนน และที่จอดรถ แต่มีเรื่องร้องเรียนไปยังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.จังหวัดชลบุรี ว่าก่อสร้างไม่ตรงตามแบบสัญญา เช่นความกว้างของรอยเชื่อมเหล็กโครงสร้างหลังคาไม่ตรงตามสัญญา เมื่อปปช.เข้ามาตรวจสอบจึงแก้ไข แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้รับจ้างทิ้งงานไปเพราะผลกระทบจากโควิด โดยเบิกเงินไปแล้ว สิบสอง งวด รวม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท เมืองพัทยาจึงบอกเลิกสัญญาในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และฟ้องเรียกค่าเสียหาย
มีการยึดเงิน ประกันที่วางไว้ แล้วก็ดำเนินการในเรื่องของการตรวจสอบนะครับว่า ว่าเกิดความเสียหายอย่างไรบ้าง ซึ่งมีการตรวจสอบจากสำนักช่างเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ส่งไปที่กลุ่มกฎหมายเพื่อดำเนินการเป็นคดีความฟ้องร้องกับทางทางบริษัทต่อไป ประเด็นที่สองก็คือ ที่มีของที่มีถูกของถูกขโมยไปเนี่ยอันนี้มันมีการดำเนินการตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว มีการจับตัวผู้ผู้ดำเนินการผู้ผู้ที่ขโมยของไปได้ อันนี้ก็ก็อยู่ในกลุ่มกฎหมายที่ดำเนินการที่จะ ดำเนินการตามกฎหมาย
ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปปช.และเมืองพัทยาได้ลงพื้นที่สังเกตการโครงการนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง ก่อนจะได้ผู้รับจ้างรายใหม่ โดยมีการวางแนวทางป้องกันและตรวจสอบโครงการร่วมกันทุกส่วน ทั้งเมืองพัทยา ปปช.และภาคประชาชน เพื่อให้เกิดความโปร่งใสจนกว่าโครงการจะเสร็จสิ้น
โครงการนี้เราจะทำงานร่วมกับเมืองพัทยาบูรณาการร่วมกันนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาการ ทุจริตหรือปัญหาความล่าช้าในการก่อสร้างนะครับ ซึ่งในวันทำสัญญาผมก็ได้ให้ข้อแนะนำไปหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ ทาง เรื่องค่าแรง ค่าแรงเนี่ยจะมีการขึ้นค่าแรงทางผู้รับจ้างบอกว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องนี้ เขาก็รับปากว่าจะเสร็จนะครับ ผมก็ดูแล้ว ผู้รับจ้างเนี่ยก็มีศักยภาพพอสมควรเพราะเขารับงานใหญ่ๆหลายหลายหลายงานอย่างสนาม เมืองของธรรมศาสตร์เขาก็รับก็ก็โอเคนะ ผมว่าเขาน่าจะดำเนินการเสร็จได้นะครับ ล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เราก็ไปสังเกตการณ์กับเมืองพัทยา ปรากฏว่าการก่อสร้างก็เป็นไปตามแผนนะครับ เป็นไปตามแผนตามเป้าหมายของ กำหนดแต่ละงวดงานนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งปปช.เข้ามาร่วมกับเราตั้งแต่ต้นจึงเหมือนอย่างเช่นโครงการนี้นะครับ โครงการนี้ก็ที่ ทุกท่านได้ทราบดีอยู่แล้วว่าใช้เวลามากว่า สิบห้า ปีไม่แล้วเสร็จ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เพราะว่า ทางประชาชนเองเนี่ยก็อาจจะมีความสงสัยว่าทำไมไม่แล้วเสร็จต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ก็ก็เป็นเรื่องที่เราได้ร่วมกับปปช.เข้ามาตั้งแต่เริ่มต้นของโครงการดำเนินการในในในเฟสเนี้ยนะครับ ก็จะสร้างความเชื่อมั่นว่า ในเรื่องของความสุจริตความโปร่งใสนะครับ แล้วก็เป็นการสามารถที่จะตรวจสอบจากองค์กรปปช.ได้เลย ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นโครงการ
ครั้งจากครั้งที่แล้วที่มาใช่ไหมครับข้างล่างเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยยังมีแค่คานตอนนี้เราเอ่อวางแผ่นพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เทท็อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับผมเช่นเดียวกับชั้นสองตอนนี้เราก็เทคานเสร็จแล้วเรารอให้คานได้ที่
ปัจจุบันโครงการมีความคืบหน้าเร็วกว่าแผนงานที่วางไว้ถึงร้อยละ
ได้ เราก็
สองจุดสามหก หรือคิดเป็น สิบเก้า วัน นับจากการตรวจสอบเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เช่นงานคอนกรีตเสริมเหล็กอัฒจันทร์และตัวอาคาร งานระบบสุขาภิบาล และท่อระบายน้ำทั้งหมด
มีการว่าจ้างแล้วก็เริ่มดำเนินการแล้วนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็น เป็นแผนงานทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบ วัน ที่จะดำเนินการให้สนามกีฬาเนี่ยแล้วเสร็จใน ใน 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 ในเบื้องต้นนะครับ สามารถเปิดใช้ได้นะครับ เราก็คาดว่าก็คงจะเป็นไปตามกำหนดที่เราให้เอาไว้ที่ แปดร้อยยี่สิบ วัน ซึ่งควรจะต้องแล้วเสร็จใน ในวันที่ เอ่อ ยี่สิบแปด ธันวา เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เป็นโครงการแรกครับ เพราะว่าเราเดี๋ยวจะมีนโยบายกับ ทำงานร่วมกันกับอบทของจังหวัดชลบุรีว่าโครงการไหนเนี่ยถ้ามีการก่อสร้างงบประมาณเกินร้อยล้านเนี่ยจะร่วมมือบูรณาการกับทางสำนักงานปปช.ชลบุรีเพื่อป้องกันปัญหา ที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานล่าช้าหรือการทุจริตอย่างนี้นะครับก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับเพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไรเราก็ให้คำแนะนำได้แล้วก็ทางทางโน้นก็ทางหน่วยงานเจ้าของโครงการก็สามารถที่จะขอรับคำแนะนำคำปรึกษาหรือว่าอะไรเนี่ยช่วยกันนะครับ
โครงการนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการป้องกันการทุจริตอย่างบูรณาการ มีปปช.และภาคประชาชนเข้าร่วมสังเกตการณ์ทุกขั้นตอน ตั้งแต่ประมูลงาน ติดตามความคืบหน้าโครงการเป็นระยะ เพื่อลดช่องว่างที่อาจทำให้เกิดการทุจริต และไม่ผิดพลาดเหมือนที่ผ่านมา